นี่คือ Lek Travel Lek Travel เงินไม่ค่อยมี แต่อยากเที่ยว เอาเป็นเที่ยวใกล้ๆละกัน มาเที่ยวเก็บบรรยากาศ หาอะไรสนุกสนุกทำ หาอะไรสนุกสนุกทำ เปลี่ยนที่เที่ยวบ้าง มาถ่ายรูป ทำจิตใจให้สงบ อ่ะ หิวละสิ มีเงินอยู่เท่าไหร่ล่ะ
มีหนึ่งร้อยบาท
งั้นก็ไปหาอะไรกินกัน กินเสร็จแล้วก็ต้อง ย่อยเสร็จ ก็มาดูนกกันเพลินๆ เนี่ย ก็แค่เนี้ย ไปเที่ยวง่ายๆ ใกล้กรุงเทพ เอาจริงๆก็ไม่มีตังค์นั่นแหละ
โอเค ฮัลโหล test ได้ยินปะ โอเค ก็ ก็ขอขอบคุณ ปิดคลิปในรายการเพียงเท่านี้ อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เข้ามาเป็นกำลังใจกันให้ด้วยเยอะๆด้วยนะ บ๊ายบาย